เฮียทำอะไรอะคันอะไรยาวจังเลยเนี่ย
จะทำโปรโมชั่น คันเบ็ด ตกหน้าดิน นะอันนี้ใช้งานบ่อได้ แล้วก็ ใช้ไปตกตามเขื่อนแม่น้ำอ่างเก็บน้ำอะไรพวกนี้นะ
เฮียแล้วมันต้องใช้ยาวขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ส่วนใหญ่เขาเล่นกันเก้าฟุตนะสองเมตรเจ็ดสิบเนี่ย แล้วก็สิบฟุตนะ สิบฟุตก็ สามเมตรอะต่อมาแล้วยาวสามเมตร เก้าสิบร้อยยี่สิบกรัม
เขาเอาไว้ตกปลาอะไรกันนะเฮีย
ก็ปลาหน้าดินทั่วไปไงปลาสวาย กระโห้ยี่สกปลาอะไรพวกนี้ปลา ตะบงตะเพียนอะไรพวกนี้ แต่ว่ามันต้องตีไกลเนี่ยใช้เก้าฟุตสิบฟุตว่าบางทีเนี่ยไต่เขาไป ปล่อยเหยื่อไว้ให้เราอยู่ค่อนข้างที่จะไกล แล้วเราก็ตีจากแพเนี่ยตีจากฝั่งเนี่ยตีออกไปเนี่ยบางทีตีไม่ถึง ก็เลยต้องใช้เนี่ยเก้าฟุตสิบฟุตเนี่ยเห็นไหมตามเดิมเครื่องให้ด้วยเนี่ยสวยๆเลย เก้าฟุตกับสิบฟุตจัดโปรโมชั่นให้แบบ เยอะไปเลยเพราะบางคนก็ใช้หลายคันไง บางคนปากทีเป็นห้าหกคันเจ็ดคันต้น
แล้วโปรของเฮียเนี่ยมันเท่าไหร่หรอ
โคตรถูกเลยบอกให้เอาแบบว่าฟังราคาแล้ว ตกใจเลยที่สำคัญอ่ะ มันเป็นคาร์บอนด้วยนะ น้ำหนักจะเบากว่าพวกกาไฟเยอะเลย
จริงอะ
เก้าฟุตกับสิบฟุตนะฟังดีๆนะ spinning นะนี่นะทวน weight ให้นะไม่ว่าจะเป็นเก้าฟุตหรือสิบฟุตนะ จะเป็นเก้าสิบถึงร้อยยี่สิบกรัม ราคาปกติเนี่ยคันพวกนี้พันกว่าบาทแล้วแหละ นาโรนะจัดให้นะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท
หูทั้งเก้าฟุตสิบฟุตเลยนะเฮีย
ถั่วต้ม
ยอดเลยเฮีย Fish Hunter